สวัสดีครับเอาหน้าเข้ากล้องก่อนยืนยันตัวตนนะครับ มาบัดนี้ ยืนยันตัวตนแล้วครับมา เบิ่งแพทเทิร์นต่อเลยครับผม ตัวนี้จะเป็นเอวสูงคือเก่านะครับเอวยี่สิบเก้า ขีดเส้นข้างบนนี้ก่อนมือใหม่นะครับเอวยี่สิบเก้าเป้ายี่สิบเก้าครึ่งครับ เราก็แบ่งครึ่งของยี่สิบเก้าครึ่งก็จะได้เป้านะครับ ตัวนี้มีจีบทวิตนะครับ ส่งเป้าหน้าเข้ามา ขีดเส้นนี้ตรงๆเลยนะครับ เส้นซิปนี่สูงขึ้นมาประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับ ถ้ามักถ้ามักซิปสั้นๆก็ยื่นขึ้นมาหลายๆถ้ามักซิปยาวๆก็ยื่นขึ้นมาสองนิ้วพอนะครับ เอวยี่สิบเก้า เราก็หารสี่ จีบทวิตนี้ สองนิ้วครึ่งนะครับ สะโพกสามสิบแปด ก็ตัดชิ้นหน้าเก้านิ้วนะครับ แล้วก็บวกจีบ บวกจีบสองจีบนี่ประมาณสามสี่นะครับก็เป็นเก้านิ้วสามสี่ แล้วก็แบ่งครึ่งระหว่างเส้นสะโพก มาถึงเส้นซิปนะครับ ได้มาถึงเส้นเป้าหน้า ได้เท่าไหร่ครับแบ่งครึ่งนะครับ ยาวสี่สิบเอ็ด เห็นเส้นชอล์กชัดบ่ครับ พอเราได้จุดกึ่งกลางแล้วเราก็วัดออกมาหาริมผานะครับ ได้เท่าใดเราก็วัดลงมา จนถึงความยาวนะครับ แล้วก็ขีดขึ้นไปหาข้างบนเลย ถึงเส้นนี้เลยนะครับเพราะมีกีบ นี่ครับ กีบทวิตมันจะเป็นสองกีบชนกันนะครับ มีกีบที่หนึ่ง มีกีบที่สอง นะครับกีบทวิตจะเป็นแบบนี้นะครับ ขาบาน บ่มีเข่าบ่มีต้นขานะครับ ขายี่สิบหก เราตัดยี่สิบสี่หักสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เร่งจากปลายขา ขึ้นไปหาเส้นสะโพกเลยครับ นี่ครับจะได้แบบนี้แล้วเราก็ หาตำแหน่งเข่าบัดนี้ วัดลงมาสิบสองนิ้วเดี๋ยวเราก็วัดจากนี่มาหาตรงนี้ได้เท่าใด นะครับ นี่มันก็จะได้ เข่านะครับนี่ ไปขีดขึ้นมาบัดนี้ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับทรงนี้ตัดแบบนี้เลยนะครับ ใส่ไม้โค้งเฉพาะสะโพกนะครับ เสร็จแล้วครับชิ้นหน้าง่ายป่ะครับ ถ้าผู้ใดมัก ก็หยุดเบิ่งเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดบ่มักก็หยุดเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะนะครับ ผู้ใดเบิ่งจบก็ขอให้เงินหมื่น เอ้ยก็ขอให้เงินแสนแล่นเข้าบ้าน เงินล้านแล่นเข้ามือเด้อครับเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปจบ ผมได้ ได้คำอันนี้มาจากยายอันหนึ่งผมไปเบิ่งเพิ่นกินข้าวซุมื้อซุมื้อ เบิ่งคลิปจบแล้วเพิ่นก็สิอวยพรแบบนี้ล่ะ ผู้ใดเบิ่งยายจบก็ ขอให้เงินแสนแล่นเข้าบ้านเงินล้านแล่นเข้ามือเลาอวยพรดีดี ข้อยก็เบิ่งเลาซุมื้อซุมื้อ ก็เลยเอาคำเลามา เสร็จแล้วครับชิ้นหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับผมเจอกันชิ้นหลังครับสวัสดี ครับมาเฮ็ดชิ้นหลังของขาบานต่อเลยนะครับ เส้นชอล์กมันก็อาจจะสีกลมกลืนกับผ้านะครับอาจจะบ่ชัดคือตัดผ้าสีดำนะครับ ชิ้นหลังทรงสามสี่นะครับกางเกงผู้หญิง ด้านข้างเสมอชิ้นหน้านะครับ ทรงเป้าเข้ามา จากมุมแหลมนี่ครึ่งนิ้วนะครับ ให้ขาหักไว้สองนิ้วก็ส่งลงไปสองนิ้ว ด้านล่างเสร็จแล้วครับด้านล่าง เอียงแบบนี้นะครับลักษณะนี้นะครับ ในเส้นเป้าหลังเปิดชิ้นหน้าขึ้นมา โค้งงามๆครับ เอวยี่สิบเก้าครึ่ง บวกจีบหนึ่งนิ้วนะครับ เราตัดแผ่นหนาเก้านิ้ว เห็นบ่ครับเอวสะโพกสามสิบแปด ครับ ชิ้นหลังก็จะเป็นสิบนิ้วนะครับ สะโพกนี่ จะได้เอาชิ้นหลัง ง่ายบ่ครับ ถ้าผู้ใดบ่แม่นบ่แม่นช่างก็อาจจะบ่เข้าใจนะครับ ถ้าผู้ใดเป็นช่างนี่ก็อาจจะเข้าใจว่า เป็นใดตรงนี้เป็นคืออิหยังอิหยังนะ เช็คเป้าก่อน วางเลขสาม ตรงตำแหน่งที่เราจะเย็บนะครับ ไล่ขึ้นมา ตรงนี้บ่ได้หักนะครับ แค่เพื่อเย็บ เก้ายี่สิบเก้าครึ่งครับเป๊ะ เป๊ะแผ่นจับว่าง กระเป๋าหนาเจ็ดนิ้วนะครับ ลึก กว้างนิ้วหนึ่งสี่ บ่มีกระเป๋าหลัง จะเป็นเกล็ดหลังหรือกีบหลังมาแบ่งครึ่งเลย แบ่งครึ่งของชิ้นหลังเลยนะครับ ลึกลงมานี่ตามใจชอบเลยครับประมาณสี่ถึงห้านิ้วนะครับ ความลึกของเกล็ดหลังหรือว่ากีบหลังนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับชิ้นหลัง ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ผู้ใดอยากได้เงินแสนเงินล้านก็เบิ่งให้มันจบคลิปเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปจบก็ให้เงินแสนแล่นเข้าบ้าน เงินล้านแล่นเข้ามือคือเก่านั่นล่ะ ปั๊มน้ำอยู่ไกล <laughs> ปั๊มน้ำอยู่ไกล ยินแต่เสียงปั๊มน้ำ ขอบคุณทุกการรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ